อันเนี้ยแพงอันนี้บอกเลยแพงแบตเตอรี่เนี่ย ว่ามันขึ้นอยู่กับค่าความจุ ถ้าค่าความจุเราต่ำมันก็ถูกถ้าค่าความจุสูงมันก็แพงเพราะนั้นก็ผมบอกไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ แต่โดยประมาณเนี่ย
คร่าวๆเนี่ย
โดยประมาณเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12,000 บาทต่อชุด เพราะว่ามันจะต้องรวม BMS ด้วย BMS นี่ก็ประมาณถ้ารุ่นนี้นะประมาณ 5,000 กว่าเกือบ 6,000 BMS เพราะว่า BMS รุ่นเนี้ย มันผ่านแอปพลิเคชันได้ ใช่ไหม
อ๋อมันเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ว่าเถอะ
คล้ายๆ IoT
ประเภทนั้นประเภทนั้น
เราดูกำลังไฟผ่านแอปได้ใช่ไหมอาจารย์
การดูได้ดูได้
ว่าเถอะ
เอ๊ะมัน
อืม
นั่น
อ๋อ
ผมมาสอบเพิ่นแต่เช้าแล้วครับ
เย่โอ้ยมาเอา